絆が壁を砕き、世界が変わる瞬間、僕を見て手を離さないで。
อ่ะไอแฮมโอโลโอยครับกล่าวสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับจิตที่สุริใจจีวทีวีด้วยนะครับแล้วก็กราบสวัสดีโคทิรัส Sword Art Online Variant Showdown ด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับอยู่ช่อง จี จี หรือตัว วี เอส นั่นเองนะครับก็สำหรับ part นี้นะครับก็เข้าสู่ part ที่สองแล้วนะครับผมอ่าก็สำหรับ part ที่แล้วนะครับทางเราก็ได้ทำการรีวิวละครที่มีชื่อว่าอ่า New Start หรือว่า Kirito Sword Art Online Variant Showdown นั่นเองนะครับผมเนาะก็เป็นตัวละครสายประเภทดาบธาตุน้ำนะครับแล้วก็เป็นตัวละครที่แจกฟรีใน ไอ ดี สำหรับทุกๆคนอยู่แล้วนะครับแน่นอนใครที่ยังไม่ได้ดูก็ฝากรับชมด้วยละกันนะครับผมเนาะแน่นอนผมเคยพูดตั้งแต่ part ที่หนึ่งเนาะเผื่อคนที่ไม่ได้ดูก็คือสำหรับคอนเซปต์ในการรีวิวตัวละครนะต้องบอกเลยนะครับว่าอาจจะมีความแตกต่างสำหรับ Sword Art Online Alice Wedding หน่อยตรงที่ว่า เรื่องในการใช้ ไอ ดี ครับคือปกติอะเวลาผมทำการรีวิวตัวละครเนี่ยผมสามารถยืม ไอ ดี ของอื่นมารีวิวได้ใช่ไหมแต่ปัญหาตอนนี้เว้ยด้วยความที่ว่าไอ้เจ้าเกม Sword Art Online Variant Showdown เนี่ย แม่งติดปัญหาอย่างเดียวครับ ในการเซฟ ไอ ดี ท่านผู้ชมมันคือการเซฟ ไอ ดี แบบบันไดแล้วถามว่าแล้วมันมีปัญหาตรงไหนอยากจะบอกให้ก็คือ ทุกครั้งเวลาที่ท่านผู้ชมออก ไอ ดี นะครับและย้าย ไอ ดี ใหม่ อยากจะบอกว่าทุกๆครั้งนะครับ อ่าถ้าเกิดคุณออกจาก ไอ ดี หรือว่าทำการย้าย ไอ ดี ใหม่นะครับ ไอ ดี ของท่านนั้นก็จะถูกทำการล็อกไม่ให้ล็อกอินประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมงหรือ สอง วันครับ ก็คือท่านผู้ชมไม่สามารถล็อกเอาได้ครับซึ่งแบบ เฮ้ยเดี๋ยวนะคือ ดี บี แอล อ่ะคือถ้าเกิดถ้าเกิดว่าใครที่เคยเล่นนะบอลเลเจนนะจะรู้ว่าในการ รอ delay login อ่ะแค่หนึ่งวันนะซึ่งอันนั้นอ่ะถามว่าโอเคไหมมันโอเคเว้ยแต่ตัดภาพที่ Sword Art Online Variant Showdown ครับ ในทุกครั้งเวลาท่านผู้ชมออก ไอ ดี หรือทำการปิด ไอ ดี ใหม่ ไอ ดี ของท่านนั้นก็จะถูกล็อกไม่ให้ล็อกอินสองวันซึ่งประเด็นคือในการติดแบบเนี้ยปัญหาต่อมาเลยผมไม่สามารถยืม ไอ ดี ได้เว้ยแล้วทีเนี้ยเวลาทำการรีวิวตัวละครของ วี เอส อะ ความความบัดซบต่อมาคือผมต้องทำการรีวิวเฉพาะ ไอ ดี เพราะฉะนั้นคอนเซปต์ในการรีวิวตัวละครของ วี เอส อยากจะบอกว่าแตกต่างกับ ยู บี นิดนึงคือ มันติดปัญหาอยู่ตรงนี้คือไม่สามารถย้าย ไอ ดีได้ เพราะฉะนั้นต้องบอกกันเลยนะครับว่าถ้าเกิดผมไม่ได้รีวิวตัวละคร เช่นอลิส ยู จี โอ ชินอน ไม่ต้องถามนะครับว่าทำไมไม่รีวิวเพราะว่า ทางผมเปิดมาได้ เพราะฉะนั้นในการรีวิวตัวละครนะครับ ขึ้นอยู่กับ ไอ ดี ของผมเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดผมได้ตัวละครตัวไหนมาแล้ว ผมก็จะทำการรีวิวตัวละครตัวนั้นให้ โอเค เข้าใจตรงกันเนาะอ่ะแล้วก็ไหนๆก็มาพูดถึงเรื่องไอ้ ไอ ดี แล้วผมขออนุญาตพูดถึงเรื่องกาชาหน่อยละกันนะครับ แน่นอนสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปเปิดกาชา part ที่สองก็ฝากรับชมด้วยนะครับหลายๆคนน่าจะเห็นแล้วนะครับว่าผมเปิดได้อะไรเบื้องก็มีอยู่สองอย่างคือ Ability จี จี โอ นะครับ ตัวละครน้องซิลิก้า เอส เอ โอ นะครับ Ability Lisbeth ใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดมันเหมือนจะซ้ำนี่แหละนะครับ แล้วก็มีอะไรนะ ตัวละครอาสนะ เอส เอ โอ ที่เปิดตั๋ว ใบเดียวนี่แหละประมาณกี่ใบว่าสี่ใบออกเลยนะครับ บอกเลยว่า part ที่สองคือดวงดีมาก และผมแค่บอกแค่อีกอย่างหนึ่งผมอันนี้อันนี้ผม spoil นะก็คือ เดี๋ยว ตอนที่ผมจะไปดู Sword Art Online Progressive ในวันอาทิตย์นี้นะครับ ผมจะทำการเปิดตู้ part ที่สามอีกสองรอบ อ่าผมจะทำการเปิดตู้ part ที่สามอีกสองรอบ เนื่องจากว่าผมโคตรอยากได้ยูโจ คือตอนนี้ ability ยูโจผมได้แล้วใช่ไหม แล้วทีเนี้ย ผมขาดตัวละครเว้ย แล้วถ้าเกิดว่าผมได้ตัวละครมาใช่ไหม ผมจะทำการเปลี่ยนคิริโตะวาเลียมชดาเป็นยูโจทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับสำหรับในการเปิดอลิส ไม่ก็ยูโจนะครับ ผมก็หวังว่าอีกสองรอบเราคงจะออกนะครับ เพราะว่าผมกะว่าจะให้คนอื่นเปิด อ่าเช่นอาสุโตะกับน้องนโมนะครับ เอาเป็นว่าอันนี้เราก็พูดเกริ่นๆไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ส่วนเนื้อหาจริงเดี๋ยวค่อยรอดูอีกทีนึงแล้วกันในอนาคตนะครับสำหรับวันอาทิตย์นี้ที่เราจะไปดู Sword Art Online Progressive Skenso of the นั่นเองนะครับผมเนาะโอเค แล้วก็คำเตือนนะครับถ้าว่าถ้าเกิดว่า <laughs> ขออภัยครับ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีการพูดเล่นพันพูดเสียงเบา หรือมีเสียงพัดลมกราบขอโทษด้วยละกันนะครับ พอดีมันร้อนนะครับ บวกกับ เพิ่งตื่นได้สักพักหนึ่งแล้วเสียงอาจจะโทนโทนต่ำๆหน่อยละกันนะครับ แต่ก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดได้ยินเสียงผมก็เอาเป็นว่าดีกว่าไม่ได้ยินละกันนะครับ โอเคก็สำหรับ part นี้นะครับก็เข้าสู่ part ที่เท่าไหร่ว่า part ที่สองแล้วนะครับ ก็สำหรับตัวละครที่เราจะมาทำการรีวิววันนี้ผมมีชื่อว่าคิโต เอส โอ หรือว่าคิโต The Black Swordman นั่นเองนะครับอ่าก็สำหรับตัวละครตัวนี้ก็จะเป็นตัวละครที่สองที่เราจะมาทำการรีวิวนั่นเองนะครับผมเนาะก็เดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันได้เลยนะครับว่าสำหรับคิริโต นักดาบชุดดำหรือว่าคิริโต The Black Swordman เนี่ยความสามารถและ Final Skill จะเป็นไงนะครับโอเคท่านั้นก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ครับผมก็ก็ช่วยฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยละกันนะครับโอเคดังนั้นก็เดี๋ยวเราไปรีวิวรีวิวกันได้เลยนะครับว่าความสามารถคิริโตะ เอส โอ เป็นยังไงบ้างนั้นก็ไป let's go โอเคครับก็เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำการรีวิวเจ้าคิริโตะนักดาบชุดดำเลยนะครับว่าว่าว่าความสามารถเป็นไงนะครับโอเคลืมบอกเลยนะครับว่าสำหรับคิริโตะตัวนี้นะครับเป็นประเภทสายดาบธาตุไฟนะครับเป็นคลาส SSR นั่นเองนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทีละ source skill เลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับมาเดี๋ยวเดินหากอบบินก่อนนะครับโอเคก็สำหรับ skill แรกก็คือ skill โจมตีธรรมดานะครับก็จะเป็นการสร้างความเสียหายแบบกายภาพนะครับธาตุไฟนะครับ สี่ร้อย damage นะครับแล้วก็อัตราเพิ่มค่า rush นะครับสามขีดเนาะอ่ะโจมตีธรรมดานะครับ โอเค อันนี้อันนี้คือท่าฟันปกตินะครับก็ความสามารถ skill โจมตีธรรมดาก็ตามนี้นะครับ ปาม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 โอเค แล้วก็ต่อมานะครับ skill ที่หนึ่งครับผมมีชื่อว่า Prominence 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 Revelation นะครับ อันนี้ผมก็จะพยายามอ่านและเอาเป็นว่าชื่อ skill ตามนี้ละกันนะครับ ก็จะเป็นการสร้างความเสียหายแบบกายภาพนะครับธาตุไฟ หนึ่งพัน damage นะครับ แล้วก็ต่อมาจะทำให้ศัตรูนะครับศัตรูนะติดสถานะเผาไหม้ได้นะครับ แล้วก็ต่อมาอัตราเพิ่มค่า rush นะครับห้าขีดนะครับ แล้วก็ cool time skill นะครับสี่วินาทีนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู skill เลยนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับสาม สอง หนึ่งนะครับ โอเค skill ตามนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวผมลองตีรอบนึงนะครับ อ่า อาจจะรีนานหน่อยนะครับ skill เรื่องนี้เพราะมันรีมันรีตั้งสิบวินะครับ อ่ะไปต่อ ป้าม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  โอเค ลักษณะ skill ก็ตามนี้นะครับ ต่อมา skill ที่สองผมมีชื่อว่า Sonic Red นั่นเองนะครับผมเนาะก็จะเป็นการสร้างความเสียหายทางกายภาพธาตุไฟนะครับ สี่ร้อย damage นั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อมาอัตราเพิ่มค่า Rush นะครับ สองขีด แล้วก็ Cool Time Skill นะครับ สี่ วินาทีเองนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวมาดู source skill นะครับว่าเป็นไงเนาะมา ป้ามป้าม skill แค่นี้ครับผมสั้นมากครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูรอบหนึ่งมามามา อ่ะสามสองหนึ่ง ป้ามป้าม โอเคเอาฟัน ป้าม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  ป้าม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 โอเคโอเคป้าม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 โอเค แล้วแล้วก็ต่อมานะครับ skill ไม้ตายนะครับผมเรามีชื่อว่า Starburst Stream นะครับก็จะเป็นการสร้างความเสียหายทางกายภาพแบบไม่มีธาตุนะครับ ห้าพัน damage นะครับแล้วก็ต่อมาอัตราเพิ่มค่า rush นะครับห้าขีดเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตเก็บเกจท่าไม้ตายก่อนละกันนะครับแล้วก็ค่อยเริ่มใช้กันเลยนะครับโอเคขอเวลาสักครู่นะครับผม โอเคตอนนี้เราก็เก็บเกจท่าไม้ตายครบแล้วนะครับเดี๋ยวเรามากด Final Skill เลยนะครับผมเนาะมา โคตร bug ไอ้เหี้ยเอ้ย แอนิเมชันมึงโคตร bug ที่หาเลย แม่งอ่ะฟันก่อน มา ไปฟันก่อนฟันก่อน โอเค ไป Final Skill ปั๊ม Starburst Stream ปั๊ม Starburst Stream ไป ปั๊ม ตา โอเค ก็ Final Skill จบแล้วนะครับ skill ต่อมานะครับ skill switch นั่นเองนะครับผมเนาะก็สำหรับสวิตช์มี สอง ความสามารถนะ ถ้าเกิดเป็นการสวิตช์ธรรมดานะครับ ก็จะเป็นการลด cool time switch นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ skill ต่อมานะครับ เมื่อทำการ just switch หรือว่า parry นั่นเองนะครับ ก็อาจจะทำให้ฟื้นฟู เอช พี อัตโนมัตินะครับ สิบห้า วินาทีนะครับ อันนี้คือความสามารถของ skill switch นั่นเองนะครับ ต่อมา skill skill ติดตัวของคิริโตะคุงนะครับ มีชื่อว่าท่าไม้ตายดาบคู่นะครับ เมื่อ เอช พี นะครับร้อยขึ้นไปนะครับ ก็จะทำการบวก speed นะครับให้กับคิริโตะนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และเมื่อทำการสวิตช์นะครับ ก็ cool time switch นะครับลด สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับผมเนาะโอเคก็หลักๆก็ตามนี้นะครับ ก็รีวิวจบแล้วนะครับสำหรับคิริโตะ The Black Swordsman นั่นเองนะครับผม โอเคครับก็เป็นไงบ้างนะครับสำหรับการรีวิวตัวละครที่มีชื่อว่านักดาบคิริโตะนะครับหรือว่า The Black Swordsman คิริโตะนั่นเองนะครับผมเนาะก็หลักๆความสามารถตามนี้แล้วก็เช่นเคยครับ ทุกครั้งเวลาผมกด Final Skill เนี่ย แม่งจะ lag ตลอดเลย ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันเป็นเพราะอะไรวะ คือผมแต่แต่แต่หลักๆที่ผมที่มัน lag ไม่ใช่หรอก มันเป็นที่ Optimize Game ด้วยเพราะว่า คือคือถ้าเกิดว่าเกมมันเลื่อนจริงอ่ะมันคงไม่ถึงขนาดนี้หรอกนะครับและอีกอย่างหนึ่งนั่นนั่นจะเป็นที่อัดวิดีโอด้วยมันก็เลยดู lag ๆแต่แต่ก็เอาเป็นว่าอ่าถ้า standby ก็เหมือนกับคิโตะ Variant Showdown นั่นเองนะครับอ่ะโอเคท่านั้นก็ขอตัวจบคลิปเท่านี้นะครับสำหรับ part ที่ สอง ก็หวังว่าท่านผู้ชมคงจะชอบคลิปนี้กันนะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับ part หน้าก็รอคอยติดตามกันต่อไปเนาะว่า part หน้าเราจะทำการรีวิวตัวละครตัวอะไรนะครับ ก็ติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ โอเคท่านั้นก็ขอตัวจบคลิปนี้นะครับนั้นก็ไปแล้ว see you again next time goodbye see you ผมบ๊ายบายครับ see you.